สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกับ Anews Time วันเสาร์ที่ 10 เมษายน 2564 นะครับคลิปนี้ก็ไม่ได้มีข่าวใหม่มานะครับแต่ว่า จะมาแก้ไขข้อมูลนะครับที่ทาง แอดมินทางผมเนี่ยนะครับได้ พูดในรายการสดคุยข่าวชาวบ้านไปเมื่อช่วงบ่ายของวันนี้นะครับว่า มีท่านผู้ชมท่านหนึ่งนะครับคอมเมนต์เข้ามาในแชทสด เรื่องของการกู้พันธบัตรรัฐบาล ซึ่งผมก็ตอบไปว่านะครับทางภาครัฐออกพันธบัตรรัฐบาลมาก็เพื่อนำเงินไปใช้หนี้ ซึ่งแท้ที่จริงแล้วเป็นการเข้าใจผิดของกระผมเองนะครับซึ่งเรื่องนี้ก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้ด้วย แล้วก็เป็นบุญนะครับเป็นบุญเป็นโชคดีของผมที่ทางเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับได้กรุณาเข้ามาตอบไขข้อข้องใจในเรื่องนี้อย่างชัดเจน แล้วก็ขออนุญาตนะครับคุณยานกรแอดมินเจ้าของช่อง YANAKON Channel ที่ได้กรุณาเข้ามา ตอบ อธิบายแล้วก็ไขข้อข้องใจเรื่องนี้ซึ่งผมจะขออนุญาต นำคอมเมนต์ของคุณยานกรเนี่ย มาอ่านให้ท่านผู้ชมได้เข้าใจว่าแท้ที่จริงแล้วเรื่องของการออกพันธบัตรรัฐบาลนั้น มันเกี่ยวเนื่องกับเรื่องอะไรนะครับท่านผู้ชมจะได้รับข้อมูลที่ถูกต้องชัดเจนอีกครั้งหนึ่ง ข้อความที่คุณยานกรได้กรุณาคอมเมนต์เข้ามาก็ดังนี้นะครับ การกู้ของรัฐบาลก็คือการขายพันธบัตรเช่นกู้มา1ล้านล้าน ก็มาจากพันธบัตรทั้งหมดนะครับดังนั้นการที่เราเห็นข่าวการออกพันธบัตรจากรัฐบาลนั่นก็อยู่ในส่วนหนึ่งของการกู้เงิน ไม่ได้หมายความว่าจะเอามาใช้หนี้ นะครับการใช้หนี้นั้นจะเกิดขึ้น ในขั้นตอนของการจัดทำงบประมาณประจำปีว่า ในปีงบประมาณนี้ จะกันเงินงบประมาณเนี่ย เอามาใช้หนี้เท่าไหร่ มากบ้างน้อยบ้างนะครับหากปีไหน หนี้ที่ครบกำหนดมีมากแล้วก็งบใช้หนี้ไม่พอก็จะมีการปรับโครงสร้างหนี้หรือที่เรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า refinance นะครับด้วยการออกพันธบัตรใหม่ เพื่อนำเงินมา ไถ่ถอนขออภัยครับเพื่อนำเงินมาไถ่ถอนพันธบัตรเดิมที่ครบกำหนดนะครับนี่ก็ คือคำชี้แจงนะครับซึ่งเรื่องนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับคุณยานกรซึ่งผมก็ได้พูดในรายการสดอยู่บ่อยๆนะครับว่าให้ท่านผู้ชมนะครับได้ติดตามข่าวสารจากช่องนี้เพราะว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐข้อมูลตรงข้อมูลชัดเจนทุกประการแล้วก็เรื่องของพันธบัตรหลายท่านก็คงจะเข้าใจตรงกันแล้วนะครับว่าแท้ที่จริงแล้ว พันธบัตรรัฐบาลที่ออกมาก็คือเป็นรูปแบบของการกู้เงินของรัฐอย่างหนึ่งไม่ใช่เป็นการออกพันธบัตรมาเพื่อ หาเงินมาใช้หนี้แต่อย่างใดนะครับก็ถือว่าเคลียร์นะครับเรื่องนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมข่าวสารจาก Anews Time ด้วยดีมาโดยตลอดขอบคุณคุณยานกรนะครับซึ่งผมก็อยากจะให้เจ้าหน้าที่ของรัฐ ทุกท่านนะครับได้วางตัวปฏิบัติตัวแล้วก็เป็นที่พึ่งของประชาชนแบบนี้แบบที่คุณยานกรกำลังทำอยู่นี้ก็จะเป็นบุญเป็นอานิสงส์ของพี่น้องประชาชนทุกๆท่านเช่นเดียวกัน กลับมาพบกับการรายงานข่าวจาก Anews Time ได้ใหม่ในครั้งต่อไปโชคดีมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ